นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมหัวหน้าพรรคไทยภักดีโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook วรงค์เดชกิจวิกรมว่าทุกอย่างกำลังถาโถมใส่พลเอกประยุทธ์ในฐานะนายกรัฐมนตรีทั้งปัญหาภายในและศึกภายนอก ในมุมมองที่ดูจากคนนอกลำพังฝ่ายค้านถ้าดูหลักคิดและการทำงานไม่มีอะไรที่น่ากลัวยกเว้นเขามีเสียงในมือที่พยายามแตะมือกับบางมุ้งในฝ่ายรัฐบาลเท่านั้น ปัญหาจึงเกิดจากศึกภายในของรัฐบาลท่านต้องยอมรับว่าการที่กรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ 2560 ได้วางกฎเกณฑ์โดยเฉพาะระบบเลือกตั้งแบบบัตร1ใบเขาได้ศึกษาธรรมชาติของการเมืองไทยมามากพอที่จะวางหลักเกณฑ์เป็นแบบบัตรใบเดียว การที่ปล่อยให้รัฐสภาแก้ไขไปสู่บัตร2ใบแบบง่ายดายจึงนำไปสู่ปัญหาที่มีการเขียนในเจตนารมณ์การยกร่างรัฐธรรมนูญ 2560 นั่นคือการตอบสนองต่อนายทุนพรรคเกิดมุ้งมาต่อรอง สิ่งที่สำคัญอีกอย่างคือปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันที่วัดได้จาก Corruption Perception Index ที่ร่วงจากอันดับ 104 มาสู่ 110 ในปีล่าสุดยิ่งเป็นการสะท้อนปัญหาทุจริตทั้งระบบของประเทศ ข้อเสนอแนะที่เป็นทางออกทั้งเพื่อรัฐบาลและประเทศชาติขอให้ท่านจัดการปัญหาการทุจริตแบบไม่ต้องสนใจว่าใครเป็นใครและวางระบบการเลือกตั้งเพื่ออนาคตของชาติไม่ใช่ของพวกพ้อง ท่านยังพอมีเวลาแม้จะไม่มากที่ท่านจะต้องกล้าตัดสินใจถ้าท่านตั้งหลักดีๆและกล้าตัดสินใจทุกอย่างจะเข้าทางท่านประชาชนจะสรรเสริญเพราะมีแต่ประชาชนเท่านั้นที่ช่วยท่านได้แต่ถ้ายังปล่อยให้ไปในทิศทางที่กำลังเป็นอยู่ก็ช่วยไม่ได้จริงๆครับได้แต่ห่วงใยในฐานะพันธมิตรที่ดีเท่านั้น